สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ 14 เมษายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้เป็นวันพฤหัสที่ 17 เมษายน ไปรษณีย์เปิดทำการวันพฤหัสนะแม่ค้าส่งให้วันพฤหัส ลูกค้าว่างเว้นจากการไปเที่ยวนะคะ ว่างเว้นจากการทำงานช่วงวันหยุดยาว ดูคลิปแม่ค้าแล้วก็ CF กันไว้ได้เลยนะคะ ถูกใจต้นไหนก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้ 0805194988 นะจ๊ะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ โปรโมชั่นนะคะสำหรับวันหยุดยาวก็คือ CF ครบ 300 ขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางบวกเพิ่มแค่ 20 บาทเท่านั้น แต่ถ้าซื้อไม่ครบ 300ล่ะอยากได้ต้นเดียวอะส่งไหม ต้นเดียวก็ส่งนะคะ ค่าส่งก็จะเป็นโอน 40 ปลายทาง 60 บาท แต่ถ้าซื้อครบ 300 ขึ้นไปแม่ค้าส่งให้ฟรีเลย ปลายทางก็คือบวกเพิ่มแค่ 20 บาทเท่านั้น เป็นไปตามนี้นะคะ ใบก้ามปูแม่ค้ายังมีของอยู่นะ สั่งได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวยา มียากันเชื้อรายาฆ่าเพลี้ย สตาร์เกิลจีนะคะ ตัวยาที่จำเป็นต้องใช้มี 3 ตัวนี้ ลองไปดูคลิปเก่าๆของแม่ค้าช่วงต้นคลิปก็ได้นะคะ พอดีเช้านี้ฝนตกฝนรินนะคะ แม่ค้าก็เลยไม่ได้เอาหยิบใบก้ามปูกับตัวยาเข้ามานะคะ ก็ยังไงก็ดูบอนสี F บอนสีกันก่อนได้ สามารถ CF ได้เลยแม่ค้าจะลงคลิปทุกวันนะคะ ลงคลิปทุกวัน แล้วก็ไปส่งให้อีกทีวันพฤหัส ดูวันนี้ได้เท่านี้ปุ๊บดูพรุ่งนี้เผื่อได้เพิ่มอย่างเงี้ยก็เติมได้นะคะ เพราะว่าส่งวันพฤหัสทีเดียวนะคะ ไปดูบอนสีกันคลิปนี้มีอะไรบ้าง เริ่มให้ที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นชายชล ชายชลแม่ค้ามีประมาณ 1 2 นะคะ อันนี้ 3 นะ แล้วก็ 4 นะคะ มี 4 ต้นนะ ชายชลเอาไปต้นละ 100 บาท ป้ายแดงๆนะคะ ไม้อยู่ไซส์กระถาง 6 นิ้วทั้งหมดนะคะ 100 บาท ชายชล แล้วก็จะมีเป็น9แต้ม 9 แต้ม แต้มประมาณนี้ เนี่ย ทั้งด่างและป้ายมาประมาณนี้นะคะ มีเชื้อติดป้ายติดแต้มทุกใบนะคะ มีอยู่2ต้น มีอยู่2ต้นนะคะ ไป 100 บาทนะคะ กระถางละ 100 บาท 9 แต้มนะคะ มีอยู่2ต้น ไปเลี้ยงดู เดี๋ยวเผื่อโตขึ้นเขาจะป้ายชัดขึ้น เพราะว่าอันนี้มันมีเชื้อมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาทางด้านนี้เป็นอสงไขยนะ อสงไขยได้อยู่3ต้นนะคะ อสงไขยก็เอาไปที่ 100 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ป้ายมาแล้วเริ่มกัดหน้าสีชมพูแบบนี้นะคะ 100 บาท ขยับมาอีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นปีกหงนะคะ ปีกหงมีอยู่2ต้น ปีกหงมีอยู่2ต้นจ้า ไซส์นี้เนาะ ไซส์นี้นะคะ ไป 100 บาท ไปลูกค้ามี2ต้น ต้นนี้กับต้นนี้นะคะ 100 บาท มีแม่ฟ้าหลวงนะคะ มีอยู่2ต้นนะ ไป 120 บาทจ้ะ ธาตุบางแก้วนะคะ มีประมาณ3ต้นนะ หน้าแดงๆหวานๆแบบนี้เลย เอาไป100บาทเช่นเดียวกัน ไม้อยู่ไซส์กระถาง6นิ้วนะคะ จัดส่งให้ทั้งกระถางเลย CF ครบ300ขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางบวกเพิ่มแค่20บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าซื้อต้นเดียวก็ค่าส่งโอน40ปลายทาง60บาท เป็นไปตามนี้นะจ๊ะ สุขใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้ 0805194988 จ้ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ200บาทนะคะ ไซส์6นิ้วจ้ะ หน้าสวยพื้นเหลืองป้ายเขียวแบบนี้เลยค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ เอาไป80บาทนะ ฟอร์มสวยไม้คอมแพคติดด่างแบบนี้ด้วยจ้ะ ผู้เฒ่าจันทรานะคะ180บาทมี2กระถางนะ มี2กระถางนะคะ บอนกาบสวยๆ หน้าพื้นเหลืองแกมส้มแบบนี้เลย หน้าตรงปก original นะ180บาทจ้ะ ต้นนี้บุษรินนะ ติดด่างแบบนี้เลย ด่างขาวด่างชมพูเม็ดเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ บุษรินเอาไป100บาทค่ะ กระบองท้าวเวสสุวรรณนะคะ100บาทเช่นเดียวกัน หน้าสวยหน้าคมแบบนี้เลย ไซส์กระถาง6นิ้วจ้ะ เหนือดวงนะคะ เหนือดวงเอาไป200บาทนะคะ ป้ายแดงมาแล้วแบบนี้หลอดใหม่กับป้ายนะนี่ ใบใหม่กับป้ายนะคะ ต้นนี้ซับรุ่งโรจน์นะคะ ป้ายสวยๆ หน้าสวยเลย หน้าสวยมาก มีต้นเดียวนะคะ ซับรุ่งโรจน์เอาไป ให้ไป100บาทจ้า ต้นนี้วิษณุกัมปสิทธิ์นะคะ มี2กระถางนะ เอาไปต้นละ70บาทเท่านั้นจ้ะ เป็นไม้เก่านะ เก็บได้เก็บเลย พื้นแดงขอบใบสีเขียวแบบนี้นะคะ ต้นโต70บาท วิษณุกัมปสิทธิ์ค่ะ หลวงตาเมืองนะคะ หลวงตาเมืองให้ไปต้นละ100บาท มีต้นเดียวค่ะ น้ำมันพรายนะ น้ำมันพรายเอาไป130บาทนะ มี2กระถางจ้ะ สีเลิกงามนะคะ สีเลิกงามเอาไป100บาทจ้า พรหมฤาษีนะคะ ก้านแดงๆแบบนี้เลยเห็นไหม มีอยู่สักประมาณ5กระถางได้นะ พรหมฤาษีเอาไป80บาทจ้า ดาราประกายแสงนะคะ120บาทจ้า ต้นนี้สัตตบงกฎนะ120บาทเช่นเดียวกันจ้ะ ธิดาวารินนะคะ สาวารินป้ายนั่นเองนะ ธิดาวารินเอาไป100บาท ต้นนี้บุพเพสันนิวาสนะคะ เอาไป100บาทจ้า หน้าสวยๆละมุนละไมแบบนี้เลย แล้วก็2ต้นนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ เหลืองกันตนานะ เหลืองกันตนาเอาไปต้นละ70บาทนะคะ มี2ต้นจ้ะ ต้นนี้พรหมพิมานนะคะ เป็นไม้ป้ายนะ ฟอร์มเตี้ยนะคะ พรหมพิมานเอาไป100บาทจ้ะ สีปราดนะคะ เอาไปต้นละ80บาทนะคะ มีต้นเดียวจ้ะ สีคุณปลื้มนะคะ80บาทนะ หน้าสวยๆ เปิดลายแบบนี้เลย ป้ายน้ำตาลนะคะ ไม้พื้นชมพูป้ายน้ำตาลค่ะ เพชรเมืองคอนนะคะ มี2ต้น เอาไปต้นละ100บาทจ้ะ วันพฤหัสนะคะ ตับวันนะ เอาไป80บาทจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนจดชื่อบอนสีโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 นะเบอร์นี้โทรได้ แล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ พิมพ์สั่งทางไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่สรุปยอดแจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ CF ครบ 300 ขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะ ปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ ถ้าไม่ถึง 300 อยากซื้อแค่แบบ 1 ต้นอย่างเงี้ย ก็ค่าส่งโอนเหมาเหมา 40 ปลายทางเหมาเหมา 60 บาทนะคะ จัดส่งให้เป็นวันพฤหัสที่ 17 เมษายนนะคะ ไปรษณีย์เปิดทำการไหมคะ รีบจัดส่งให้พร้อมกันทุกบ้านเลย ใบก้ามปูสั่งได้ ตัวยาสั่งได้นะคะ พวกตัวยาสามารถสั่งซื้อไปกับบอนสีได้นะ ไม่เสียค่าจัดส่งเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนอย่าลืมโทรหากัน ย้ำเบอร์อีกที 0805194988 จ้า นิสาพรบอนสียินดีให้บริการนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เช่นเคยค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ